ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
แต่ค่อยชอบนะมะขาม มะขามหวานกับน้ำอ้อย
ตอนนี้นะหนุ่มนะ
น้ำอ้อยเป็นก้อนน่ะ
หนุ่มนุ หนุ่มบ่าวนุนะคะ
มันก็กินกับเขา
มาถึงนาแล้ว
ไม่ได้หนุ่มเด้อ
อะเอาเจ้าว่าแม่นหนุ่มบ่
อืม
เจ้ามีเมียหรอบ่
หนุ่มน้อย
อืม อืม
โอ้
หนุ่มน้อยคนหน้ามน
หนุ่มน้อยคนหน้ามนไหนดูหน้าหน่อย
หนุ่มหน้ามนคนขี้ข้านบ่ครับ
โอ้ <laughs> ข่อยบ่ได้เว้าเด้อ FC เพิ่นเว้าเองเด้อพี่น้อง
พูดเองเด้อ
เออพูดเองเด้อ นุวันนี้มีใครมาเซอร์ไพรส์พวกเรา
หืม
มีใครมาเซอร์ไพรส์พวกเรา ยินดีต้อนรับ
น่าจะนายกรัฐม
คนที่อยู่นาคนใหม่
นตรีมั้ง
เฮ้ย มันไม่ใช่แล้วเหรอเนี่ย เนาะได้ข่าวว่าวันนี้เขาย้ายของมา
บ่าวหนุ่มมาจากอะไรนะมาจาก
เออ วันนี้เขาย้ายของย้ายอะไรเข้ามาเลยนะวันนี้ เห็นพับเสื้อผ้า
ญี่ปุ่นนะคะ
เออ
ตัวมาถึงโคกหนองนาวันนี้มาลุ้นกันว่า ญี่ปุ่น
เอาลุงเตรียมที่ตรงไหนให้แกกางเต็นท์นอนอ่ะ
เออเออ
อ้าว
จริงเหรอนุ
มีบ้านแล
โอ้โ
เอาพูด้เล่น
ว
ห
มีบ้านเขาแล
โห
้
แต่ปฏิบัติไป
ว
ช่องนี้กำลังเดินทางมานะคะทุกคน
เนาะมากางเต็นท์นอน
ตอนนี้ช่างดำนะคะได้กี่คลิปแล้ว
เพราะวันนี้ ยินดีต้อนรับ
ช่องดำดำ
ย่ายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าทุ่งนา
ยินดีค่ะยินดี
นะวันนี้นะคะ
ต้อนรับสมาชิกใหม่
เดี๋ยวเรารอนะ FC เรารอเขาอยู่
โคก
เจ้าเหรียญเฟซตัว
เนี่ย
หนองนาจำปาดงของเรานะคะ
ไหนไว้เหรอ เฟซเจ้า
เห็นบอกว่าขนของมาเต็มเลย
คนหาเป็นเจ้า
เห็น
มาจาก
ตัวไหนตัวเฟซเจ้ามา
ญี่ปุ่น
ขนของมาเต็มเลยเนี่ย
มุ่งหน้าเข้าสู่จำปาดง
คนหาคนจังไหนเป็นเจ้าเรียนอ่านตามกูมัดโคตรกู
บ่าวนุกับช่างดำเตรียมช่วยยก
ตัวไหนเอามาแอด
แอน
เออว่า
5 ปีอ่ะ
ฮะ
5 ปีอ่ะ
อยู่ที่นี่5 ปี
เออ
ไม่เป็นไร10 ปีก็ไม่มีใครว่า
เขาบอก5 ปีไม่5 ปีก็กลับญี่ปุ่นนะ
เราจะอยู่ได้5 ปี
อยู่ 5 ปี
ทำไมคนนี้อยู่ได้ 5 ปีนะ
อยู่เมืองไทยได้5 ปี
แล้วก็ค่อยกลับญี่ปุ่น
เออ
โอ้
ไอ้เฟซ
ค่ะ ดีแล้วจะได้ช่วยงานลุงช่าง
ก็ดีอยู่นะลุงช่างจะไม่เหงา
พวกเราก็สู่สวแล้ว เมื่อเช้าเห็นเขาไลฟ์อยู่ว่าพี่แอนเข้าสู่หลักสวแล้วนะ
นี่
เออ
ใช่ก็จะ
ปลด
ไปตลาด
มีคน
เกษียณ
บอก เรื่อง
<laughs> ปลดเกษียณมาอยู่แผนกสว
ไปจอบผู้สาว
อยู่คนแผนกสวแล้วใช่ไหม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เอา จิโกบอกเมื่อเช้า
ไม่
โอ้ไปคนหาเป็นภาษาไทยเลยเนาะ
ยินดีต้อนรับ เข้าสู่
แก
แผนกสว
งสว
แกงสว
เอปุ๊ไม่ได้นะ ปุ๊ไม่ได้เด้อ
ปุ๊กบอกว่าไม่เอา
เออ ปุ๊เขาไม่เอานะ เออ เรานี่จะ 50 แล้วเนี่ย
แกงสว
ก็อยู่กับ5กับ60ได้อยู่
แตงโม
แม่พีเท่าไหร่แล้วแม่พีน่ะ
อย่า
ฮะ
ตอนนี้ก็เข้าแล้วเพราะว่า
10แล้ว
ไม่ใช่แม่พีเนี่ยสวยัง
ยัง
สอแล้ว
สอ
40 กว่าแล้ว
ฮะจริงเหรอ
อืมอืม
เอองั้นเราอยู่แก๊งสวกันเนาะแต่ปุ๊เนี่ยก็ต้องไปอยู่แก๊ง
อืม
เออ
เขาไม่ยอมได้
เออ
คันลูกชายคอยมาเขาแห้งไม่ยอม
<laughs>
พูดนะก็ยังไม่สว
ใช่เพราะปุ๊ยังเด็กอยู่
ก็เพิ่งเลข 3ถึง3ไหมน่ะ
เพราะฉะนั้นปุ๊จะอยู่ช่วยๆแถวแถวแผนก <laughs>
ถ้าเราน่ะสวแล้ว4 กว่าแล้ว
เราจะพากันไปใส่
บ่าวนุพาช่างดำไปไหน
พากันไปตาย
พาสร้างดำไปไหนบ่าวนุ
โอ้โห
ไป
อันนี้เขามีเพื่อนใหม่แล้วนะ
ให้
บ่าวนุมีเพื่อนคู่ซีใหม่แล้ว
ช่องให้แล้วก็ไปด้วยกันด้วยไปแล้วเข้าใน
ไปแล้ว
ตาลุกไปแล้ว
วันนี้ลุงช่างน่าจะพักผ่อน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
<laughs>
นะคะ
จบหมกกันไม่ดี
น้องพลอยมาแล้วนะคะตอนนี้ น้องพลอยสวัสดีจ้า คึกคักอะไรกันเนาะหนูพี่น้อง อ๋อหมามาหมามา ป้าแตนนำน้องหมาไปอาบน้ำ น้องแอนก็มาถึงแล้วนะคะ สวัสดีลูก สวัสดีค่ะ จ้าสวัสดีค่ะมาแล้วนะคะพอดีมินน้อยไปกับแม่ เขา โอ้มีอะไรมาเยอะเลย
เออไม่ย้อนแสงจะเอา
ให้พูดเท่านี้แล้ว
ยางมันเป็นรอบวงกลม
ป้าเล่นน้ำแล้วน้อง
อย่าไป ล้างท้องก่อนล้างท้อง ล้างตูด
อ้าวเสร็จแล้ว
ไป
โอ้ย โอ้เอา
เช็ด
เอา
เช็ดก่อน
โอ้ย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 
นอนแล้ว พี่คนยังไม่นิ่ง
โอ้ ย มีความสุขคอยมีความสุขเด้อนี่เก่าให้คอยแน่เก่าให้คอยแน่ เอา
คนหลายเนาะ
อะปุ๊เกาหัวให้คอยแน่ปุ๊เกาหัวให้คอยแน่ปุ๊
ปลาหัว
เออนั่นแหละคอยมักคอยมักเออนั่นละ
หนาวแล้ว
ล้างทำ
หนาวไปเสียปลั๊กขนาดออกมาไปเอาปลั๊กออกมา
เดี๋ยวจะมีการไดผมฮะ FC <laughs> อาบน้ำไดผม เหมือนคนเลยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห โอ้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 เล่นละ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 เล่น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 
ไม่เอามามา มันมุ่งกล้องมันอยู่พี่เฮ้ยมาพี่เอา
ไม่เอาไม่กิน
<laughs>
กินมันก็ไปอ้วกแล้ว
ฮะ
กินมันไปอ้วก
เฮ้ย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 เออ
ไปมา
อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปเป่าผมนะ
แน่แน่
ผู้อันนี้13ที่ลงนะ
เพราะว่าถ่ายมาแต่โน่นไม่เป็นไร พา FC หัวหมดไปก่อน
เอาล้างเข้าไปล้างเข้าไป เฮ้ย มัดเขาไว้เขาก็เลยร้องเลยพี่น้องเอ้ย เขาบอกปล่อยเขานะปล่อยเขานะ
แขนตัง
<laughs> เออไม่เฮาไม่เฮา
โอ้ต้นนี้ยังอาบอยู่ไง
เออ
โอเค ก็ได้
อย่า อย่าไปรบไปแล้ว โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โหโอ้โหเฮ้ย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  นะ เมื่อกี้นะ น้องม้านะคะสองแสบอาบน้ำนะคะ นะน้องพลอย แอดมินแอนนะก็ มา น่าจะมารับย่าด้วยนะคะ เห็นย่าบอกว่าจะกลับด้วยนะคะ เรารีบมาโอ้สองแสบเห่าอยู่ทางนู้นเลยนะ FC นะโอเคค่ะวันนี้ก็ ยินดีต้อนรับนะคะสมาชิกใหม่นะคะที่จะเข้ามานะอยู่ที่นานะคะก็คือน้องจิโกนั่นเองนะคะเดี๋ยวรอจิโกมานะเห็นบอกว่าขนของมาเต็มเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ